ครับขออนุญาตท่านแม่ทัพครับนักเรียนครับท่านแม่ทัพได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้ตั้งคำถามโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ครับขอเชิญตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ มีไหมครับ เชิญครับ ตรงกลางเลยลูกตรงกลางเลย
ไหนครับ
ไม่ไม่ตรงกลางเลยครับ
ปรบมือให้พี่ครับด้วยครับ
รบกวนพี่ตากล้องได้ขยับไมค์ไว้ตรงกลางนะ ขยับ
โรงเรียนขุนหาญต้องกล้าแสดงออกกล้าพูดในสิ่งที่มันถูกต้อง
สวัสดีครับท่านแม่ทัพนะครับ ผมนายคมกิจดุลใหญ่นะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามจากโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์นะครับ อยากจะถามท่านแม่ทัพว่าในฐานะที่ผมเป็นนักเรียนนะครับ เราสามารถช่วยเหลือท่านแม่ทัพได้อย่างไรบ้างครับ
ครับขอบคุณครับปรบมือให้พี่เขาด้วยครับ เออ เป็นคำถามที่ดีมาก และประทับใจ แม่ทัพมาก พวกเรา ตัวน้อยๆไม่สามารถที่จะไปจับปืน ยิงกับข้าศึกช่วยคุณลุงทหารได้เพราะพวกเรายังไม่ได้ฝึก และพวกเรายังตัวเล็กอยู่ ต้องเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นที่จะช่วยแม่ทัพได้ก็คือ ทำตัวเป็นคนดี ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ คำสอนที่ถูกต้อง ไม่เป็นคนเกเร ตั้งใจเรียนแล้ว พวกเธอ จะต้องไปเรียนต่อในสิ่งที่พวกเธออยากจะเป็น แล้ววันนั้น ใครที่จะเป็นตำรวจทหารตชดทหารพราน ก็จะมาช่วยคุณลุงแม่ทัพ โดยตรง แต่ถ้าคนไหนที่จะไปเรียนเข้ามหาวิทยาลัย เรียนคณะต่างๆที่พวกเธออยากจะเป็นหมอ นักเศรษฐศาสตร์นักรัฐศาสตร์นักกฎหมาย พวกเธอก็ไปทำหน้าที่ ทั้งหมดนี่คือการช่วยชาติ ค้าขาย แล้วเป็นคนดีค้าขายที่มีคุณธรรม ไม่เอาเปรียบคนอื่น ไม่โกงตาชั่ง กำไรนิดหน่อย มีเมตตาต่อลูกค้า นั่นคือการช่วยชาติ ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองจิตใจคนดี ทำให้ประเทศชาติเข้มแข็ง เป็นแม่บ้านเฉยๆก็รักชาติได้ด้วยเป็นแม่บ้านที่ดี ส่งเสริมให้สามีทำหน้าที่ ไม่เล่นการพนัน ซื้อหวยแต่พอดี อย่าไปซื้อหลาย หลวงพ่อก็อยู่ที่นี่อายหลวงพ่อบ้าง สรุปแล้ว ช่วยแม่ทัพก็คือพวกเธอต้องทำตัวเป็นคนดีนะทำตัวเป็นคนดีของโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ ทำตัวเป็นคนดี ของประเทศไทยของพ่อแม่ไม่เป็นภาระของสังคม แล้วพวกเธอจะประสบความสำเร็จในอนาคตอยากเป็นอะไรก็ได้เป็น เหมือนลุงแม่ทัพอยากเป็นทหารมาตั้งแต่ตัวเล็กๆก็ได้เป็นเพราะ ลุงแม่ทัพตั้งใจเรียนหนังสือเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ เชื่อฟังครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ที่ท่านสั่งสอนเราจะเป็นคนดีตั้งใจเรียน ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยทุกคน เชื่อมั่นว่าพวกเธอจะตั้งใจเรียนและจะเป็นเด็กดีครับ ขอบใจมากน้องม ห้า พี่ม ห้า ขอให้ประสบความสำเร็จโตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะ ฮะ อยากเป็นตำรวจปรบมือให้พี่เขา ขอให้น้องประสบความสำเร็จ พี่เขาอยากเป็นตำรวจ นะครับรูปหล่อเข้มแข็ง เอาเชิญครับ อีกสองคำถาม อ่าปรบมือให้พี่เขาหน่อย เสื้อเขียวอ่อน